สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แฟนเพจ JK เกษตรฟาร์ม แล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชมวัวไทยนะครับ เป็นฝูงวัวไทยนี่แหละครับ เป็นเสน่ห์ของฝูงวัวไทยนะครับ นี่ก็ประมาณ 40 กว่าตัวนะครับ ก็เลี้ยง ปล่อยนะครับ เลี้ยงปล่อยดูครับเสน่ห์ของวัวไทยดูครับ เลี้ยงง่ายกินเก่งทนทานต่อสภาพแวดล้อมนะครับ ทนทานต่อสภาพแวดล้อมขับรถมาข้างทางก็เลยเห็นก็เลยมาถ่ายให้ ท่านผู้ชมครับได้ชมแล้วก็ในการเลือก วัวเลี้ยงครับ เลือกวัวเลี้ยง เลือกสายพันธุ์วัวเลี้ยงนี่ก็เป็นอีกทางเลือกของวัวไทยดูครับ ดูครับเจ้าของอยู่นู่นนะครับ ดูครับ นี่แหละครับ เลี้ยงง่ายกินเก่งทนทานต่อสภาพแวดล้อมให้ผลผลิตเร็วนะครับ ดูครับ ดูปล่อยเป็นฝูงก็ไม่ไปไหนนะครับ ดูครับ นี่ ดูครับมาปล่อยข้างทางครับ อยู่ กินกันเต็มเลยครับนี่ ให้ผลผลิตเร็ว เร็วมากดูครับ นี่ สวยงามครับ ดูทำเลเลี้ยงนี่เดินแทะเล็มนะครับ แทะเล็มข้างถนนนะครับ แทะเล็มข้างถนน นี่วัวไทยลูกผสมนะครับเป็นวัวไทยลูกผสมนะครับ นี่ก็เป็น ก็ น่าเลี้ยงครับวัวสายพันธุ์นี้นะครับ นี่แหละครับก็ ดู ไว้เป็นแนวทางในการตัดสินใจในการเลือกสายพันธุ์วัว ที่เราจะเลี้ยงนะครับ ดู ก็น่ารักดีนะครับ เยอะๆแบบนี้นี่ดูครับ กินไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับ ดูมุมนี้ครับ นี่ ก็มีความสุขดีนะครับ แกเลี้ยงคนเดียวนะครับ เลี้ยงคนเดียวปล่อยแทะเล็มข้างถนนนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังรถด้วยนะครับ ถ้าวัวเดินประจำเขาก็ จะไม่ค่อยข้ามถนนนะครับ ดูครับดู ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มแล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ